เธอเธอ มาม่า1แพ็ค5ห่อราคา 260 บาท เราจะรู้ได้ยังไงว่า มาม่าแพ็คนี้ตกห่อละกี่บาท ใน1ซองตกราคาเท่าไหร่นะคะ เราก็จะหาด้วยวิธีการ เอาราคาทั้งหมดนะคะ หารด้วยจำนวนก็คือเอา 260 หารกับ 5 ก็จะตก 52 บาท ดังนั้นคำตอบของเราก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อนี้นะคะ มีราคาทั้งหมด ตกซองละ 52 บาท
เธอเธอดูนี่สิ น้ำมะเขือเทศดอยคำ 1,000 มิลลิลิตร ราคา 76 บาท กับแบบนี้กล่องละ 200 มิลลิลิตร แต่ว่ามี 4 กล่อง ราคา 75 บาท เราจะรู้ได้ยังไงกันว่าแบบไหนมันคุ้มกว่า วิธีคิดนะครับ เราจะเริ่มหาจากปริมาณทั้งหมดของแพ็คกล่องเล็ก แพ็คกล่องเล็กมันมี 4 กล่อง กล่องละ 200 มิลลิลิตร ใช้วิธีการคูณครับ ก็จะได้ปริมาณออกมาเป็น 800 มิลลิลิตร จากนั้นเราหาอัตราส่วนปริมาณต่อราคาระหว่างกล่องใหญ่แล้วก็แพ็คกล่องเล็ก เพื่อที่เราจะมาทำการเปรียบเทียบเศษส่วนกัน เราจะต้องคูณไขว้กันแบบนี้นะครับ พอคูณไขว้เสร็จแล้วเราหาฝั่งที่มันมีค่ามากกว่า ถ้าฝั่งไหนมีค่ามากกว่าแสดงว่าฝั่งนั้นเป็นฝั่งที่มีความคุ้มค่านะครับ สรุปแล้วณัฐนันท์ควรซื้อน้ำมะเขือเทศแบบกล่องใหญ่ 1,000 มิลลิลิตร ราคา 76 บาท จึงจะมีความคุ้มค่ามากที่สุดครับ
เธอเธอดูนี่สิ น้ำยาซักผ้าโอโม่พลัส 1,300 มิลลิลิตร จากปกติ 159 ลดเหลือ 89 บาท ลดเยอะขนาดนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์กันนะ ไปดูกัน โปรโมชั่นดังกล่าวเขาลดราคาไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็จะหาได้จาก การหา ราคาที่ลดลง เราจะเอาราคาเดิมลบกับ ราคาที่เขาลดแล้วนะคะ เราก็จะได้ 70 บาท จากนั้นเราก็จะเอา 70 ไปหาว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 159 บาทนะคะ และทีนี้เราก็จะทำการแก้สมการผลลัพธ์ที่ได้ ก็จะเป็น 44.025 นะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือโปรโมชั่นนี้เขาได้ลดราคาไป 44.025% นั่นเองค่ะ
เธอเธอดูนี่สิกางเกงตัวละ 1,890 บาท ถ้าซื้อ 2 ชิ้นลด 15% แต่ว่าถ้าซื้อ 3 ชิ้นลด 20% อยากรู้จังว่าถ้าซื้อ 2 ชิ้นกับ 3 ชิ้น ราคามันจะเป็นเท่าไหร่ เริ่มจากการคำนวณราคาปกติของแต่ละตัวก่อนนะครับ ถ้าซื้อ 1 ตัวราคา 1,890 บาท ถ้าซื้อ 2 ตัวราคาก็คูณ 2 ก็เป็น 3,780 บาท ถ้าซื้อ 3 ตัวก็คูณ 3 ก็เป็น 5,670 บาท จากนั้นนำมาคำนวณส่วนลดกันนะครับกำหนดให้ x แทนส่วนลดมีหน่วยเป็นบาท โปรโมชั่นซื้อ 2 ตัวลด 15% เราก็หา 15% ของ 3,780 บาท ที่เลขออกมาเป็น 567 ก็แสดงว่าโปรโมชั่นซื้อ 2 ตัวนั้นลดราคาไป 567 บาท เหลือจ่ายเพียง 3,213 บาท ต่อมามาดูโปรโมชั่นซื้อ 3 ตัวลด 20% กัน ก็หา 20% ของ 5,670 ก็จะได้เป็น 1,134 แสดงว่าโปรโมชั่นนี้ลดราคาไป 1,134 บาทนะครับ เหลือจ่ายเพียง 4,536 บาท สรุปตอบครับ
นี่ก็ใกล้จะเย็นแล้ว ผมสงสัยจังเลยว่า ถ้าจากบ้านผมมาที่มอ มีระยะทาง 22 กิโลเนี่ย ถ้าขับภายใน 30 นาที ผมต้องขับด้วยความเร็วเท่าไหร่กันนะ
จากข้อมูลที่มี ระยะทางคือ 22 กิโลเมตร แต่อยากถึงภายใน 30 นาที ต้องมารู้ก่อนเลยว่ามาตราวัดความเร็วทั่วไปที่ใช้กับรถ ใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตอนนี้มีแค่ 22 กิโลเมตรต่อ 30 นาที ดังนั้นแล้วเราจึงคูณ 2 เข้าทั้งความเร็วและเวลา จะได้เป็น 22 คูณ 2 กิโลเมตร ต่อ 30 คูณ 2 นาที เท่ากับ 44 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำไว้เสมอว่า 60 นาทีนั้นเท่ากับ 1 ชั่วโมงเสมอครับ ดังนั้นแล้วถ้าเราขับรถด้วยความเร็ว 44 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่หยุดก็ถึงจุดหมายพอดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในป้ายขายพื้นที่นะครับ พื้นที่ 14.8 ไร่นะครับผม ดูนะครับ นี่
ครับผมโดยพื้นที่ที่ผมได้กล่าวไปสักครู่นั้นจะใช่ 14.8 ไร่จริงหรือไม่เรามาดูกัน พื้นที่นี้คือ 1-0-14.8 ไร่ โดยที่มีรูปสี่เหลี่ยม 3 รูปนะครับ รูปสี่เหลี่ยมเล็ก 2 รูป รูปละ 1 งาน 2 ตารางวา ส่วนรูปใหญ่ 2 งาน 9 ตารางวานะครับ โดยที่เกิดเปลี่ยนตารางวาเป็นตารางเมตร จะได้เป็น 408 ตารางเมตร ภายในรูปเล็กทั้ง 2 รูปนะครับ แล้วก็รูปใหญ่เป็น 836 ตารางเมตร โดยที่พื้นที่ 1-0-14.8 ไร่คือ พื้นที่ 1 ไร่ 0 งาน 14.8 ตารางวานะครับ โดยที่เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นตารางเมตร จะได้เป็น 1,659.2 ตารางเมตรนะครับ โดยที่ถ้าเกิดเอารูปพื้นที่ที่เขาให้มาในป้ายนะครับ จะได้เป็น 408 ตารางเมตร บวกด้วย 408 ตารางเมตร บวกด้วย 836 ตารางเมตร จะได้เป็น 1,652 ตารางเมตรนะครับ โดยที่พอเทียบกันแล้วมันคลาดเคลื่อนนะครับ เป็นพื้นที่จริงจะเป็น 1,659.2 ลบด้วย 1,652 เท่ากับ 7.2 ตารางเมตรนะครับ โดยที่พื้นที่ 1-0-14.8 ไร่ นั่นก็คือจริงๆแล้วมันหายไปตั้ง 72 ตารางเมตรนะครับ ขอบคุณครับ